นายธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวถึงมุมมองของไทยต่อพัฒนาการล่าสุดเกี่ยวกับเมียนมาโดยระบุว่าไทยมีความห่วงกังวลอย่างยิ่งต่อการปะทะกันล่าสุดในพื้นที่ฝั่งเมียนมาบริเวณชายแดนไทยเมียนมาตรงข้ามจังหวัดตากโดยไทยเรียกร้องให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องในเมียนมาหาทางแก้ไขความขัดแย้งด้วยการพูดจาหารือกันเพื่อยุติการปะทะโดยเร็วที่สุดและต้องการเห็นสันติภาพและเสถียรภาพกลับคืนสู่พื้นที่ชายแดนเพื่อให้ประชาชนทั้งสองฝั่งชายแดนมีความปลอดภัยและสามารถดำเนินชีวิตตามปกติได้อีกครั้งซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยได้ร่วมมือกับประชาชนในท้องที่ในการให้ความช่วยเหลือมนุษยธรรมพื้นฐานแก่ชาวเมียนมาที่หลบหนีเข้ามาในจังหวัดตากเป็นการชั่วคราวซึ่งเป็นไปตามแนวปฏิบัติของทางการไทยในการดูแลด้านมนุษยธรรมนอกจากนี้ไทยสนับสนุนความพยายามของบรูไนและกัมพูชาในฐานะประธานอาเซียนในปัจจุบันและในวาระต่อไปอย่างเต็มที่ในการหาทางแก้ไขสถานการณ์ในเมียนมาโดยสันติและผลักดันให้มีความคืบหน้าในการปฏิบัติตามฉันทามติ 5 ข้อของผู้นำอาเซียนโดยในระยะต่อไปไทยหวังว่าความพยายามของกัมพูชาจะทำให้กระบวนการของอาเซียนในเรื่องนี้มีความคืบหน้าที่เป็นบวก จุฑามาศ รักษาพันธ์รายงาน